อ่ะโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผมวันนี้เราก็ จะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับ สายฟาร์มงบน้อยนะครับผมตอนนี้ผมคิดไว้ว่าสายฟาร์มงบน้อยก็คืองบไม่เกิน 1,000 บาทนะครับผมว่าจะทำกันได้ไหมนะ จะตัดขนาดไหนนะครับผมไปดูกันเลยว่า เราจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่านะครับผมตัดดีหรือเปล่านะเดี๋ยวผมเครื่องคิดเลขขึ้นมาก่อนนะครับ 1,000 บาทนะครับผมก็ประมาณเอา rate 30เลยนะแต่ถ้าหาได้จากทั่วไปก็ rate 30อ่ะเสีย30แล้วกันนะ1,000คูณ30แล้วกันนะทุกคนเรางบแค่นี้แล้วเราจะซื้อใส่เลยนะ หาร30นะครับผม 33M นะครับไม่เกินนี้นะ เราจะเอาตัวไก่มาซื้อใส่นะผมตอนนี้จะได้ไม่ต้องโยกของเนาะ แต่พอซื้อ ZM มันไม่มีหารเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับผมก็ แล้วเปิดซองเลยตอนนี้ผมก็ถอดของเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะอย่างแรกครับขอเป็น cash ก่อนละกันเพราะว่าหรือจะเป็น normal ก่อนดีทุกคน normal ก็ได้นะผม normal นะผมที่ผมคิดไว้นะ จะเป็นวอลซามูไรครับผมที่ได้คีเพิ่มมานะผมวอลซามูไรนะ วอลซามูไรครับ หัวสัตว์รัสเซียนะ รอดูครับว่าผมจะเลือกชิ้นไหนบ้างนะ อย่างแรกครับคือแหวนครับผมจะเลือกแหวนอย่างแรกครับผมแหวนนะหนึ่งอย่างละ แหวนเสื้อครับแหวนเสื้อแล้วก็ ผม แหวนเสื้อผมนี่โหดสัตว์รัสเซียเลยนะครับทุกคนนี่รีบซื้อก่อนดีกว่ามันเดี๋ยวหายว่ะ กางเกงไม่ต้องเปลี่ยนแรมันมีว่าโอ้800,000เนี่ยเหรอ ผมเลือกเป็นแหวนเสื้อนะครับผมแหวนเสื้อนะแหวนไม่ค่อยมีแหวนแพงเลยนะตอนนี้เขาขายถูกจัด เราดึงครับ ลบไป800,000ครับปึ้ง แล้วก็เสื้อครับ ซื้อสดๆเลยนะทุกคนนะ ปึ้งแล้วก็ ผมครับเดี๋ยวผมเอาตัวไก่ไปดึงแล้วกันเนาะโอเค โอเคทุกคนก็เราซื้อวันนั้นนะลบ800,000นะอันนี้มี 33M นะ33แล้วกันลบ 0.8 ครับลบ 0.8 แล้วก็ลบ 0.8 เหลือแค่นี้นะแล้วก็ลบอีก 1.2 นะผมดึงมาเมื่อกี้นะครับลบไป เท่ากับ30ละทุกคน ตอนนี้เราได้มาทั้งหมด30เราได้มาทั้งหมด3ชิ้นละ 30M ละเดี๋ยวค่อยประกอบทีหลังแล้วกันเนาะ3ชิ้นละ ต่อมาครับผมแนะนำนะผมเป็นของตัวนี้เลยเป็นซามูไรนะผมซามูไรก็จะเป็นของขี้เยอะหน่อยนะซามูไร นี่ครับผมแนะนำเป็นอะไรดีหลังครับหลังซามูดีไหมผมแนะนำเป็นรองเท้าแล้วกันครับอย่างแรกเป็นรองเท้านะคู่แรกเลยรองเท้านะครับผมแล้วก็ประดับรองเท้าประดับนะครับผมรองเท้าประดับหลังนะครับรองเท้าประดับหลังถูกต้องแล้วครับทุกคนรองเท้าประดับโอ้โหรองเท้าแพงรองเท้าไม่มีขายด้วยประดับครับ 1.5 ครับผมบวกไปเลย บวก 1.5 นะครับผมแล้วก็เอ้ยใช่ดิ ลบ 1.5 ลบ 1.5 นะครับ แล้วก็ประดับ โหประดับต้องเอา M5 เนี่ยเพราะว่าเปลี่ยนแร่อะประดับ M5 หลัง M5 เท้า M5 โอ้โห ราคา โอเคผมดึงแล้วกัน ลบ M5 ครับหลังนะครับผมแล้วก็เป็น บวกอีกแล้วอะไรวะ เอ้า ลบ 3M ลบอีก M5 ข้างรองเท้าแล้วก็ ลบอีก M3 นะครับข้างรองเท้า โหเหลือ 25M แล้วเงินจะพอไหมเนี่ยงบ1,000นะครับผมเดี๋ยวผมเอาตัวไก่ไปดึงก่อนนะทุกคนตัดภาพก่อนนะ ทุกคนโอเคตอนนี้เราได้มาทั้งหมด6ชิ้นแล้วต่อไปครับชิ้นที่7ผมเป็นแนะนำเป็น มือปลาคิครับผมนี่ครับมือปลาคินะครับผมก็ประมาณ100,000นะมันใช้ปลาทูน่าแลกนะครับผมเดี๋ยวเอาไปแลกกันดีกว่าเนาะ ปลาทูน่าแลกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าปลาทูน่าเท่าไหร่ ใช้ปลาทูน่า20ตัวนะเราดึงเลยครับทูน่า20ตัวครับง่ายๆครับดึงเลย ราคาตอนนี้เท่าไหร่ครับ20ตัวนี้20ตัวอยู่ประมาณ 70,000 เท่านั้นครับทุกคนเห็นไหมไอ้เหี้ยมือ 70,000 หาที่ไหนเนี่ย ใช่ป่ะ มือ 70,000 หาที่ไหนได้วะแล้วก็เราแลกเลยครับทูน่า 70,000 เท่านั้นครับ มือ 70,000 ได้คีมาเพิ่ม20อันนี้สายฟาร์มนะ เราก็ลบไปครับโอ้โหลบ 70,000 ลบไป 0.1 ก็ได้ลบ 0.1 ก็ได้โอเค เอา 0.1 นะครับต่อมาครับ ขาดหน้าครับหน้าฉลามครับผมหน้าฉลามเพื่อเพิ่ม HP ของเราด้วยนะครับ หน้าฉลามอยู่ที่ 350,000นะครับผมมันใช้กี่ตัวแรกวะ เราต้องดูก่อนนะเผื่อเราประหยัดตังค์มาเยอะนะ ใช้7ตัวครับ7ตัวถ้าตัวละไม่ต่ำกว่า 50,000 ก็ดึงได้ครับฉลามนะครับผม ถ้ามันต่ำกว่าตัวละ 50,000 ก็ดึงได้ถ้าอย่างเงี้ย7ตัวเท่ากัน 500,000 ไม่ต้องดึงครับไม่ต้องแลกเราดึงเลยดีกว่า นะเดิมๆนะใส่เดิมๆไปก่อนละกันทุกคนโจจูด้วยโอเค ก็ขาดกางเกง ลบ 0.35 นะครับผม ตอนนี้ก็เหลือ 25M แล้วเงินเรา กางเกงนะครับผมแนะนำเป็น magic ครับไม่รู้มีขายหรือเปล่านะ magic นะถ้า magic ไม่มีก็ต้องเอาต่างอื่นนะครับทุกคน กางเกง magic ไม่มีขายเลยครับทุกคนที่ผมอยากได้ magic เพราะว่ามันบวก special นะครับผม มันเป็นบวกการ special นะครับทุกคนนะโอเคขออนุญาตไป ฝั่ง แคสก่อนแล้วกันทุกคนนะ เดี๋ยวหาไว้ก่อนเกงนะอันนี้แคสอย่างแรกนะครับทุกคน ผมแนะนำเป็นมือเลยครับอย่างแรกต้องเป็นมือครับมือตัวนี้โหดตัดรัสเซียเลยนะครับ มือตัวนี้นะครับผม นี่ครับ 8M ครับราคาขึ้น ลบ 8M ต้องมีครับต้องมีของใหญ่ต้องมีครับตอนนี้ลบ 8M เหลือ 17M แล้ว เงินเราเหลือ 17M แล้วตอนนี้ ตอนนี้ 17M แล้วใช่ไหมหน้าเดวิลไม่รู้จะพอไหมนะ หน้าเดวิลสีฟ้านะครับตอนนี้ราคากำลังถูกๆเลยนะครับผมตอนนี้กำลังถูกเลย M5 เท่านั้นนะผมเราต้องดึง M7 เพื่อเป็นจูนะโอเคไม่ต้องเปลี่ยนแรนะครับผม ลบ 1.7 นะครับผมอ่ะ เหลือ 15M ครับจะพอหรือเปล่ามาลุ้นกันนะ เสื้อ ผมเลือกเสื้อตกปลานะทุกคนมันมี special นะครับนี่ครับตัวละ M5 เท่านั้นนะครับ เห็นปะมันมี special มีฮิตนะครับผม เสื้อตกปลา M5 ครับลบ 1.5 นะครับผมอ่ะ ต่อมาครับผมกางเกง ตกปลามีไหม กางเกงตกปลามีแล้ว M5 เหมือนกันผมก็เอานะครับผมแต่กางเกงมันเหมือนไม่มีผมหาแต่เมื่อวานละ ตอนนี้เหลือ 14M กางเกงเท้ายังไม่ได้ใช่ไหม ผมไป ประดับก่อนแล้วกันนะครับประดับก่อนแล้วกันประดับบีบอยครับตอนนี้ราคาเหมือนจะลงด้วยนะครับผมประดับบีบอยเหลือ 3M ครับผมโอ้โห ประดับบีบอย 3M เท่านั้นนะครับผมคุ้มค่านะ แต่ถ้ากลัวงบไม่พอผมว่างบจะไม่พอนะ เดี๋ยวนะผมขอคิดก่อนแล้วกันเอาแหวนก่อนแล้วกัน แหวนนกฮูก โอ้โหแหวนนกฮูกราคา 2M5 ครับต้องไปดึงครับตอนนี้ 2M5 แล้วตัวจูด้วยนะครับผม ต่อมาครับทุกคนตอนนี้แหวนนกฮูกเราต้องดึงนะ 2.5 เราต้องดึงนะต้องดึงนะไม่ได้เรื่องละ ต้องดึงครับ 2.5 ครับลบไปครับ 2.5 แพงไหมปะวะ แล้ว 11M แพงไหมวะ 2.5 2.5 แพงไปหรือเปล่าวะ แต่คิดเมทต้องมีวะผมว่าคิดเมทต้องใช้วะ special ครบเครื่องเลย จะแหวนเมกาดีวะแหวนเมกาก็ถูกอะถูกจากรัสเซียเลยเนี่ย เมกา800,000เอง แต่จะได้คิด damage อะตอนนี้นะ เพราะลูกแก้วสีขาวมันแพงกว่าลูกแก้วเหลืองไงเป็นนกฮูกแล้วกันนะนกฮูกดีกว่านะครับผมอ่ะนกฮูกผมเอานกฮูกนะครับเรียกเป็นนกฮูกนะครับผม 2M5 ลบไปแล้วนะครับโอเค เอ้าดึงผิดไอดี 2M5 ลบไปแล้วนะครับต่อมาครับหลังผมแนะนำเป็นหลังวันแม่ดีกว่าครับราคาประหยัด ผมไม่อยากใช้งบเกินนะครับราคาประหยัดนะครับไม่อยากใช้งบเกินตัวนะครับผม หลังตัวนี้ครับ800,000เท่านั้นนะครับผมต้องรีบดึงครับ800,000เท่านั้นนะ ดูครับ special แต่คีมันน้อยนะแต่คือ special มันเยอะนะครับผมมันแม่นะผมตีไปทั้งหมด 0.9 แล้วกันนะทุกคนนะ 0.9 นะลบ 0.9 นะครับผม เหลือ 10M ตอนนี้เราได้เกือบครบแล้วเหลือ 10M ขาดรองเท้า กับกางเกงนะครับผมรองเท้ากางเกงนะหน้าเราได้แล้วผมยังไม่ได้ใช่ไหม รองเท้ากางเกงรองเท้าผมแนะนำเป็นฮาโลวีนแล้วกัน เราต้องการคีเมทเราไม่ค่อยมีอะไรการคีเมทอะไรนะเท้าฮาโลวีนตัวนี้ครับถูกจัด 2M เท่านั้นนะครับ 2M5 เท่านั้นนะครับผม 2M3 หรือจะเอา 2M5 ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เราเลยนะครับผม แต่ผมดึง 2M3 แล้วกันนะครับผมมา 2M3 ลบ 2M3 เท่ากับปุ๊บเหลือ 8M5 ทุกคน 8M5 เราขายกางเกงกับผม เอาแล้วไงทุกคน งบ1,000จะพอหรือเปล่าครับงบน้อย 100% หรือเปล่าไม่รู้กางเกงบูแพงหรือเปล่าว่ากางเกงบูแพงนี่คืองอมแน่ๆครับมีขายไหมกางเกงบู กางเกงวิว 6M เลยว่ะทุกคนเอาดีวะ เดี๋ยวขอดู star ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะบู 6M ไม่ไหวว่ะ star 5M 5M ว่ะกางเกงบู 6M กับ star 5M ผมเลือกเป็นกางเกงบูครับ 6M ครับลบ 6M เท่ากับ 2.5 เหลือ 2.5 ไปซื้อผมอะไรวะเนี่ย เฮ้ยพอทุกคนผมว่าพอว่ะ work ว่ะ work ว่ะแต่เปลี่ยน rare นี่แหละเราต้องเปลี่ยน rare เองนะครับ 2.5 ผมวันแม่แพงแล้วผมวันแม่เกินแพงเกินไปครับผมแนะนำเป็นผมแกะแล้วกันทั้งนั้น ผมแกะนะครับผม500,000ครับลบ500,000เท่ากับ 2.0 นะเหลือ 2.0 นะเฮ้ย 1,000 บาทได้ฟาร์มนะเนี่ยจะไปเล่นไป 2.0 นะไปหากางเกง unique ครับเฮ้ยทำไปเล่นไปว่ะเฮ้ย ทำไปเล่นไปได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยทุกคนได้นะเนี่ยกางเกง unique หาเป็น special ก็ได้ครับใส่เป็นขอบขอบเอาก็ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่3ส่วน3เซตนะทุกคนหรือใส่เป็นฉลามก็ได้นะครับแต่ฉลามบวก def มันไม่แนะนำเท่าไหร่ผมแนะนำใส่เป็นแบบ แต่ถ้าเราเอาประหยัดจริงๆก็ฉลามก็ได้แหละ กางเกงกันบวก def หมดเลยเว้ยมีกางเกง magic ครับที่เป็น special นะแต่กางเกง magic มันไม่ค่อยมีขายดิกางเกง magic ไม่มีขายเลยครับทุกคนก็เดี๋ยวขอจะตัดภาพก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวผมหากางเกงก่อน โอเคครับสรุปครับก็กางเกงหาไม่ได้ครับผมแนะนำเป็นกางเกงฉลามแล้วกันถูกที่สุดแล้วตอนนี้ ขอเอาฉลามแล้วกันนะผมไม่หรือจะไม่ใส่ก็ได้ครับไม่ใส่ก็ได้รอ magic ก็ได้นะทุกคนนะเพราะว่ามันใส่ไปก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะไม่ใส่แล้วกันนะผมเลือกไม่ใส่แล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูตัดกันครับทุกคนมาผมต้องซื้อเป็นอะไรให้ทุกคนดูด้วยนะครับผมเพื่อแบบว่าหาว่าผมโม้ไงทำแบบทำไม่จริงอะไรเงี้ยเดี๋ยวได้ครับทำให้ดูครับดึงมาจริงนะครับทุกคนดึงมาจริงนะครับไม่มีโม้นะครับดึงมาจริงเลยนะครับผม โอเคทุกคนเรายังไม่ได้ประดับนะครับเรายังไม่ได้ประดับนะผมดูมาเรายังไม่ได้ประดับนะประดับเราจะเอาเป็นตัวอะไรประดับหมีเราไม่น่าพอครับ ตัดเราเงินเราไม่น่าพอขนาดนั้นนะครับผมแนะนำเป็น sun แล้วกันนะนี่ครับ900,000ครับผมเป็น sun แล้วกันเนาะพระอาทิตย์แล้วกัน แต่ถ้าเรามีงบผมว่าแนะนำเป็นหัวหมีเลยแล้วกันนะถ้าเรามีงบก็หัวหมีไปเลยนะโอเคครับทุกคนหัวหมีถ้าเราซื้อหัวหมีมาเงินเราจะติดลบ1คอนเทนต์เราจะไม่ได้อะดิถ้างั้นอ่ะคอนเทนต์เราจะไม่เกินพันนะถ้าเกินพันแบบนี้ก็ไม่ไหวปะ ต้องเป็น sun ครับเราตัดสินใจต้องเป็น sun ครับทุกคน เป็น sun ตัวนี้แล้วกันนะ M เดียวนะผมก็เอาออกก่อนนะลบบวก 3M ก่อนแล้วกันนะลบ 1M นะครับผมก็เหลือ M 1นะ เอาไปซื้อลูกแก้วนะครับผมได้นะผมลูกแก้วได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองดูว่าแบบซื้อจริงทำจริงนะรอบนี้นะครับผมซื้อจริงทำจริงนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมใครอยากให้ทำสายถึกงบพันแต่ยากมากๆนะสายถึกงบพันผมไม่ก็ ไม่รู้จะจนปัญญาเหมือนกันนะสายถึกงบพันอ่ะแล้วก็เปลี่ยนแรนะครับเปลี่ยนแร4ชิ้นเลยนะครับผมโอ้โห ทุกคนเราโอ้คลิปนี้เพื่อคนดูเลยนะครับผมคลิปนี้เพื่อคนดูจริงๆนะครับมาดูกันว่าตัด 1,000 บาทนะครับแต่เปลี่ยนแรนี่ไม่รวมนะครับแต่เป็นแรผมดึงมา 2M กว่าเลยนะแต่ถ้าทุกคนดึงได้แบบไม่เป็นตัวของตัวเองก็จะดีมากเลยนะครับทุกคนเปลี่ยนแรเป็นตัวของตัวเองจะดีมากเลยนะ เดี๋ยวขอแยกเปลี่ยนแรสักครู่นะทุกคนนะ โอเคครับครบแล้วครับทุกคนมาดูกันว่าตัดน้อยเล่นได้หรือเปล่านะครับผมมาครบแล้ว ใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อนครบแล้วนี่ดูไว้กางเกงไม่มีนะกางเกงเรายังไม่ซื้อนะ ถ้าจะซื้อกางเกงฉลามก็ได้นะตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาดูตัดกันก่อนนะ ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมนี่เป็นดับซันด้วยนี่ดูนะ กางเกงไม่มีนะผมที่เหลือได้ครับผมดูตัดครับเดิมๆนะครับผม ย้ำว่าเดิมๆนะครับผม 2001 2000ครับ ไอ้เหี้ยอย่างเวอร์ทุกคน64 121นะครับผม คิบ้าบ้าครับ คิบ้าบ้าครับผมยัดไม่ลูกแก้วยังไม่มียัดเลยนะ ยัดแค่แหวนอันเดียวนะครับผมแล้วก็มีเสื้อนี่แค่นี้นะครับผม โอ้โหคิบ้าบ้าครับผมอ่ะผมเหลือเงินอยู่ 1M ใช่ไหมค่าเปลี่ยนแรงไม่มีนะยัด10เหลืองครับแนะนำยัด10เหลืองนะ10เหลืองลูกละ120,000นะผมดึงได้ประมาณสัก9ลูกครับดึงได้9ลูกเดี๋ยวผมเอา9ลูกมาก่อนแล้วกัน ยัดให้ทุกคนดูไปเลยว่ามันเป็นยังไงนะอุ้ยทุกคนไม่แย่นะตัดแบบนี้ไม่แย่นะครับ งบ1,000นะครับผม ผมก็เพิ่งรู้ว่างบ1,000โหดขนาดนี้เลยหรือทุกคนโหดเกินไปปะวะงบ1,000โคตรโหดอุ้ยทำไปเล่นไปนะงบ1,000นะเนี่ยโอเคผมขอจะใส่ลูกแก้วครบก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวว่ากันใหม่ ครับทุกคน โอเคทุกคนผมยัดลูกแก้วไปแล้วทั้งหมด10ลูกนะครับผม ก็ มาดูตัดครับบบ78 121เย็ดเค ยังไม่ตีบวกนะครับผมกางเกงยังไม่ใส่นะ คิผมว่าหายว่าฮิตเดียวหายนะถ้ามีสเปซถ้ามีอันนี้นะงบ1,000นะครับอันนี้งบ1,000นะย้ำนะครับว่าเกินมาอาจจะเกินนิดๆลูกแก้วอย่างเงี้ยไม่ครบเลยนะทุกคนนี่ลูกแก้วขาดอีก1 2นะครับผม3 4ประมาณ4ลูกครับผมว่าคีไป80ได้ครับทุกคนเย็ดเคทุกคนโอ้โหงบน้อยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยงบน้อยได้เรื่องว่ะอย่างเงี้ย ทำไปเล่นไป เฮ้ย ใครทำตามนะผมลองทำตามกันได้นะทุกคนตัดไม่แย่นะ12,000นะครับผมดูดิ12,000นะครับงบ1,000ได้ขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวคลิปหน้าที่ผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะว่ามันลงดันได้ไหมแต่ผมไม่มีฉายานะ ผมก็เตรียมเป็นซูโม่นะผมแนะนำนะเซตอย่างนี้นะต้องเป็นซูโม่นะครับผม เซตแบบนี้ต้องเป็นซูโม่นะครับผมงบ1,000นะครับ ถ้าเราใส่ผสมเก่านะมัน cash มันจะไม่ได้ประมาณนี้นะ cash มันจะไม่ได้ประมาณนี้มือมันล่อไปหลายบาทนะครับมือนี่มัน200-300นะ200ได้นะผมถ้าเราใส่ผสมเก่าก็ได้ครับแต่คิดมันจะประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่นี่คือสายฟาร์มโดยตรงครับ 1,000 บาทนะครับอาจจะเกินมาประมาณ ไม่ถามว่าเกินไม่เกินเกิน M หนึ่งค่าเปลี่ยนแรถ้าผมดึงได้เปลี่ยนแรผมถ้าผมไม่รีบอาจจะได้นะผมอันนี้ผมรีบทำคลิปเลยเปลี่ยนแรจบๆไปนะครับ โหโหดสัตว์รัสเซียว่ะทุกคน ไม่แย่ครับโหดมากๆครับ78 121อ่ะ ลูกแก้วยังไม่ได้อีก4ลูกอ่ะแล้วกางเกงยังไม่มีอีกอันนึงอ่ะ ดูตัดเด็กแต่เลือด 15,000 นะเล่นได้ครับผมสายฟาร์มไม่ต้องเอาเลือดครับมานา 12,000 ครับ ฮิตคี78ครับผมแล้วก็คี damage 121ครับผมฮิต100อันนี้คือฉายาไม่ใส่สัตว์เลี้ยงไม่ได้ใส่นะครับ อุ้ยโหดมากๆอันนี้คือฉายาไม่ใส่นะเห็นไหมทุกคนล้นนะฉายาไม่มีนะครับผมสัตว์เลี้ยงไม่มีนะ ถ้าผมใส่สัตว์เลี้ยงไปนี่โหดนะครับผมนี่สัตว์เลี้ยงตัวนี้ก็จะเพิ่มคีมาอีก 3.8 นะครับ นี่คือถอดให้หมดเลยนะครับผมโอ้โห โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันหวังว่าทุกคนจะถูกใจนะครับผมก็ใครชอบคลิปแบบนี้นะผมสายงบน้อย 1,000 บาทนะผมก็ขอคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับผมทุกคนโอเคไปละทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งในช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ